เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F.DROF คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับผมหลังจากเกมได้ทำการอัปเดตไปนะครับผมมีปืนใหม่ที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Switchblade X9 นั่นเองนะครับผมหลายๆคนก็รู้แล้วนะฮะว่าปืนเนี่ยมันจะเข้ามาในซีซั่นถัดไปที่กำลังจะมาคือซีซั่น7นั่นเองนะครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูวันนี้นะครับผมก็เลยถือโอกาสจะมาแนะแนวทางการหาของแต่งผมไม่ได้มาบอกของแต่งอย่างเดียวแต่ผมจะมาแนะแนวทางการหาของแต่งเล่นจริงหรือหาของแต่งเวลาผมทำคลิปจริงๆเพราะว่าใครที่ดูคลิปผมเนี่ยดูทุกวันทุกวันก็จะรู้ว่าผมจะเปลี่ยนปืนเล่นทุกวันอาจจะซ้ำบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็คือในทุกๆวันผมจะเล่นปืนเยอะมากๆเลยนะครับในแต่ละวันในแต่ละเดือนในแต่ละอาทิตย์ผมจะเล่นปืนค่อนข้างเยอะผมก็จะมีสูตรการหาของแต่งที่เข้ากับตัวเราเองมากที่สุดไม่ใช่ว่าไปเอาของแต่งปืนจากนักแข่งมาบางคนเขาเล่นแบบนี้แบบนี้แบบนี้บางอย่างมันก็ไม่ได้ตรงกับตัวเรามากสักแค่ไหนนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีนะครับหาของแต่งนะครับของตัวเราเองทั้ง BR แล้วก็ MP สำหรับเจ้าตัว Switchblade X9 นั่นเองนะครับผมเข้าไปเลยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยแล้วก็อาจจะไม่ได้ฮาไม่ได้กวนตีนไม่ได้ตลกอะไรมากมายนะเพราะว่าอาจจะเป็นแบบสาระนิดนึงนะครับผมแบตเหลือ 18% แล้วจะไหวไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้ชาร์จเลยนะฮะโอ้โห โอเคนะครับวิธีอย่างแรกเลยนะครับที่ผม จะสมมุติผมจะรีวิวปืนเนี่ยผมรู้แล้ววันนี้คลิปนี้ผมจะเล่น BR ในคลิปต่อไปเนี่ยผมก็จะมาทดลองเลยว่า ยังไงนะครับ โอเคผมจะพูดก่อนเลยว่าอย่างแรกผมจะให้เป็น MP ก่อนแล้วก็พอ MP เสร็จผมก็จะไปแนะแนวของแต่งของ BR จะไม่เหมือนกันนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับเกมนี้นะครับ BR กับ MP แต่งของไม่เหมือนกันนะครับผมจะพูดถึง MP ก่อนแล้วกันนะครับใครที่ยังไม่ทันใจก็ย้อนใครอยากดู BR ก็เลื่อนคลิปไปดูของ BR ได้นะครับผมโอเคอย่างแรกเลยนะครับให้เราดูก่อนว่าปืนเนี่ยประสิทธิภาพมันเป็นยังไงดูข้อดีข้อเสียของมันก่อนที่จะแต่งนะครับโอเคอย่างแรกเลยวิ่ง ผมดูอย่างนี้เลยวิ่ง โอเคเพราะว่าของแต่งบางอย่างมันลดความเร็วในการวิ่งแต่ว่าไม่ค่อยมีปัญหาแล้วเรื่องการวิ่งเนี่ยแต่ก็ดูไปเถอะฮะแล้วก็เล็งนี่อันนี้สำคัญขึ้นมาแล้วเล็งเห็นปะ เวลาเล็งแล้วเดินค่อนข้างไวไหมเนี่ยอันนี้ใน MP นะผมย้ำนะว่าใน MP นะครับเพราะว่า MP การโยกอ่ะจะสำคัญมากกว่า BR นะครับผมเนี่ยดูก่อนเลยโยกไวไหมเวลายิงเนี่ยโยกไวไหมผมมองว่ากลางๆไม่ได้ไวมากนะครับไม่ได้ไวมากถ้าเราแต่งของแต่งที่มันโยกไวขึ้นมันก็จะไวขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมแนะให้ดูก่อนแล้วกันนะครับอย่างเช่นผมจะใส่พานท้าย มีพานท้ายที่โยกเร็วมานี่เคลื่อนที่เร็วระหว่างเลง แล้วก็มีไหนอีกไหมเคลื่อนที่เร็วระหว่างเลงเนี่ย ขออนุญาตดูก่อนนะฮะ อ่ะสักสองอันสักสองอันนะ มาดูครับ เคลื่อนที่เร็วระหว่างเลงเห็นปะเร็วชิบหายเลยอันเนี้ยเร็วมากเห็นปะ เห็นไหมอันนี้เร็วแล้วสำหรับผมนะถือว่าเร็วแล้วแต่เมื่อกี้ถือว่าโอเคไม่ได้น่าเกลียดนะครับโอเคเรามาเริ่มกันอย่างแรกเลยก็คือการเดินผมมองว่ายังโอเคอยู่นะแล้วก็แรงถีบนะครับแรงถีบของปืนหรือแรงดีดเนี่ยที่ทุกคนรู้จักนะครับเรามาดูกันครับง่ายๆเลยปล่อยไม่ต้องคุม เห็นปะดีดขึ้น ดีดขึ้นนะครับแล้วก็ออกขวาแล้วเห็นอะไรอีกอย่างหนึ่งไหมที่เห็นชัดมากๆนะครับเห็นชัดมากๆคุณดูกระสุนดีๆนะ กระสุนไม่ได้ออกตามเป้า 100% นะครับเห็นปะกระสุนไม่ได้ออกตามเป้า 100% นะครับสมมุติอ่ะเป้าเนี่ยอันนี้เป้าแดงๆผมเห็นมาตรงกลางเนี่ยเป้าแดงๆนะครับมันจะไม่ได้ตรงเป๊ะ 100% แบบเนี้ยอันนี้คือผมกดทีละนัดใช่ปะ มันจะมีแบบออกไปข้างๆด้วยเห็นปะเห็นปะ คือผมลากอ่ะเนี่ยดู เนี่ยคือมันไม่ได้เกาะกันเป็นกระจุ่มอย่างนี้อย่างเดียวเห็นปะแต่ว่ามันออกแบบ ข้างๆด้วยแสดงว่าความแม่นยำในการเล็งน้อย ปืนนี้เราเห็นข้อเสียอย่างแรกแล้วนะครับก็คือ ความแม่นยำในการเล็งเนี่ยค่อนข้างน้อยเห็นปะ ระยะเนี้ยจริงๆอ่ะควรยิงศัตรูได้แต่ว่าเนี้ยมันจะหวังผลยากหน่อยเพราะว่าความแม่นยำน้อยนะครับแล้วก็อีกอย่างที่สองนะครับที่เห็นได้ชัดเลยนะครับข้อเสียของมันก็คือลูกกระสุนของเขาค่อนข้างน้อยมาดูกันว่าเราจะปิดชีวิตเป้าเนี่ยได้กี่เป้าภายใน1แม็ก R1 R2 R3 ประมาณ3เป้านะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าไปเล่นกับคนจริงๆไม่ใช่กิ่งไม้ไม่ใช่ต้นไม้มันเดินได้มันโยกได้คิดซะว่าเลยนะครับ แม็กเดียวเนี่ยคนเดียว แม็กเดียวคนเดียวนะครับ อย่าช้าเลยกดเข้าไปนะครับของแต่งปืนนะครับ MP นะครับย้ำอีกรอบว่า MP เผื่อคนไหนข้ามมานะครับใส่ไปเลยนะครับมี2แม็กใช่ไหมมีลดความเร็วในการ reload ปืนนี้ reload เร็วอยู่แล้วนะครับ ใส่ไปเลยเพิ่ม10นัดเป็น36นัดมาดูกันว่าจะปิดได้อะไรแต่ก็มากขึ้นอยู่แล้วนะครับไม่ต้องทดสอบหรอกนะก็คือประมาณผมให้ประมาณ2ตัว36นัดเนี่ยถ้าแบบแม่นๆเลยนะฆ่าได้2ตัวสบายๆถึง3ตัวเลยนะถ้าโดนทุกเม็ดอ่ะนะครับมันก็อยู่ที่คนยิงด้วยนะครับ แล้วต่อไปนะครับ เรามาดูของแต่งต่อไป นะครับ ก็คือเพิ่มระยะ damage ขึ้นมานิดนึงนะครับเราไปดูที่ปากกระบอกเลยครับ mono นะครับมันเพิ่มระยะ damage แล้วก็เก็บเสียงนะครับแต่มันลดทอนความแม่นยำของเราไปแล้วก็ เล็งยิงเนี่ยค่อนข้างน้อยเดี๋ยวผมไปใส่ให้ดูก่อนแล้วกันเรามาดูก่อนว่าเนี่ยอันนี้คือแบบพื้นฐานเลยนะครับว่ามันเล็งยิงเร็วไหม ขึ้น scope ผมมองว่า โอเคอยู่ในระดับกลางๆไม่เร็วมากไม่ช้ามากสำหรับเจ้าตัว SMG นะอันนี้ส่วนตัวนะครับใคร ยังไงก็ไม่รู้นะฮะ เราใส่ mono ไปมันจะลด มันลดแน่นอนอยู่แล้วครับเห็นปะความเร็วช้าลงถ้าเล่นเองจริงๆจะรู้นะครับว่าความเร็วมันช้าลงแต่ถามว่าน่าเกลียดไหมไม่ นะครับ แล้วก็ระยะ damage ได้เพิ่มขึ้นนะครับระยะ damage ได้เพิ่มขึ้นสำหรับยิงทางไกลๆนะครับสำหรับยิงทางไกลๆ นะฮะผมเป็นคนที่ถนัดยิงไกลๆอยู่แล้วนะครับแบบ SMG นะไม่ได้ไกลขนาดนู้นนะแบบไกลวะเนี่ยสัก20 เมตรเงี้ยโอเคยังยิงได้อยู่นะครับแล้วก็เรื่องความแม่นยำที่เราบอกว่าตอนแรกว่ามันแย่ใช่ไหมแล้วมาดูกันอันนี้คือแย่ลงกว่าเดิมอีกนะเห็นปะ มันออกข้างเยอะกว่าเดิมอีกนะเห็นปะดู เห็นปะมันออกข้างเยอะกว่าเดิมอีกนะครับมันออกข้างเยอะกว่าเดิมเดี๋ยวผมกลัวว่ามันจะมองไม่ชัดว่ะนะครับคลิปนี้อาจจะแบบยาวหน่อยนะครับผมต้องขออภัยด้วย นี่ผมใส่ลำกล้องให้ดูก่อนจริงๆผมไม่ใส่ลำกล้องนะ เห็นปะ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  เดี๋ยวผมจะลองคุมปืนให้ดูแล้วกันนี่เห็นไหม ว่ากระสุนน่ะไม่ได้ออกตรง red dot อย่างเดียว นะครับมันสุ่มเพราะว่าความแม่นยำค่อนข้างน้อยนะครับซึ่งนะครับเราก็จะมาแก้ไขปัญหานี้กันนะครับก็คือเดี๋ยวผมเอาลำกล้องออกก่อน โอเคอันเนี้ย ตอนแรกอะถ้าปืนมันแม่นยำผมจะใส่ตัวนี้แต่ตัวเนี้ยลบความแม่นยำตั้ง13ไม่เชื่อมาดูนะพอเราใส่ตัวนี้ไปนะครับไอ้เจ้าตัวที่เพิ่มอะไรนะวิ่งไวขึ้นขึ้น scope ไวขึ้นแล้วก็ เอ้ยโอ้โหหน้าจอกลับนะฮะโอเคผมใส่มายังเนี่ยเดี๋ยว นะครับอันนี้นะ ใส่ปุ๊บ โอเคเมื่อกี้นะครับเราใส่มาแล้วใช่ไหม ซูมขึ้นเร็วเห็นปะซูมเร็วขึ้นวิ่งขนาดเล็งเร็วขึ้นนะครับแต่นะครับมาดูกันว่าความแม่นยำจะเป็นไง หนักกว่าเดิมอีกเห็นปะ ถ้าเป็นไกลๆเนี่ยยิ่งหนักเลยนะครับใกล้ๆมันไม่เท่าไหร่นะครับดูไกลๆนะ คุณหวังยิงศัตรูไม่ได้อะเห็นว่ากระสุนมันทุเรศขนาดไหนครับ เห็นปะคุณไม่ต้องหวังเลยระยะเนี้ยคุณจะยิงใครตายมันยากครับเห็นปะ เนี่ยเห็นปะเห็นปะ มันยากนะครับเราต้องมาแก้ไขจุดปัญหานี้นะครับก็คือความแม่นยำของมันนั่นเองนะครับเราใส่ตัวนี้ไปเลยนะครับเพิ่มความแม่นยำแต่เราจะเล็งช้าลงมาสักหน่อยหนึ่งเห็นปะแต่ว่าก็ไม่น่าเกลียดเห็นปะ เนี่ยก็ไม่น่าเกลียดมันก็ยังเล็งได้อยู่แล้วเรามาดูกันว่ามันจะแม่นยำขึ้นไหม เห็นไหมว่าแม่นยำขึ้นนะครับเดี๋ยวลองมาปิดเป้านี้ดูก่อน แม่นยำขึ้นเห็นปะแต่ยังไม่พอสำหรับตัวผมนะไม่รู้ว่าคนอื่นแต่งยังไงแต่สำหรับผมมันไม่พอนะครับ เรามาดูที่พานท้ายเซเอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวมาดูแม็กไว้ดูกิบหลังก่อนดูกิบหลังก่อนนะครับว่าเราควรจะใส่อะไรดี เลเซอร์ก็ได้นะเราลืมดูเลเซอร์นี่เลเซอร์นะครับผมลืมไปนี่ใส่ตัวนี้นะครับ OWC Laser เพิ่มความแม่นยำในการยิงนะครับเล็งยิงแล้วก็ ยก scope ไวขึ้น ดู เดี๋ยวให้ดูโอ้ยกดออกสิ นี่เห็นปะ scope ไวขึ้นนะครับแล้วก็แม่นยำในการเล็ง อันนี้ผมคุมไม่ค่อยเก่งหน่อยนะโอเค เห็นปะ แม่นขึ้นแม่นขึ้นนะครับแต่มันทำไม่ได้มากกว่านั้นนะครับเรามาดูกันระหว่างพานท้ายแต่ผมกำลังชั่งใจอยู่ว่าระหว่างพานท้ายเนี่ยตัว6เนี่ยกับกิบหน้าผมขอดูกิบหน้าก่อนละกันนะ กิบหน้าตัวนี้นะครับ12เคลื่อนที่ช้าลงนะครับแต่ว่า อันนี้เรามาแต่งสดๆเลยนะผมต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าแบบมันขัดใจนู่นนี่นั่นนี่เฮ้ยตัวนี้น่าสนใจแฮะลด4นะครับลดความเร็วในการเคลื่อนที่ขนาดเล็ง4แต่เพิ่มความแม่นยำเล็งยิง6แต่เจ้าตัวพานท้าย มันเพิ่มแม่นยำแค่6แต่ลดความเร็วเคลื่อนที่11แน่นะครับซึ่งลดเยอะมากผมลองใส่ไปตัวนี้ซิ แล้วเรามาลองเล็งเคลื่อนที่เล็งแล้วก็ยิงกัน ไม่แย่ผมมองว่าไม่แย่นะครับเรื่องการโยกนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องโยกไกลขนาดนั้นนะครับ แล้วดูความนิ่งของมันเห็นปะ ว่ากระสุนเนี่ยเริ่มเกาะกลุ่มกันแล้วนะเห็นไหม กระสุนเนี่ยเกาะกลุ่มกันแล้วนะครับเราปิดเป้าไกลๆได้แล้วเนี่ยเห็นปะ นี่เห็นปะแป๊บเดียวเป้าแตก นะครับดู กระสุนเกาะกลุ่มกันแล้วนี่เห็นปะยิงหวังผลได้แล้วนะครับเนี่ยยิงหวังผลได้แล้วเดี๋ยวผมลองใส่ไป red dot ให้ดูเดี๋ยวเอาเจ้าตัวแม็กออกแล้วกันเพราะแม็กมันไม่ได้มีผลกับ ไม่ได้มีผลกับการเล็งยิงนะครับจะได้เห็นกันชัดๆนะครับละเอียดเลยนะครับคลิปนี้แบตเหลืออะไรแล้วเนี่ยกู 14% นะน่าจะทันอยู่นะครับ โอเค เห็นปะว่าความแม่นยำเนี่ยมันนิ่งขึ้นนะครับมันปิดชีวิตศัตรูได้แน่ๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกลับใส่แม็กนะครับ เดี๋ยว magazine โอเคเดี๋ยวเอากล้องออกก่อนนะครับแล้วก็เป็นใส่เป็น magazine แทน ตึ๊บตัวนี้แล้วเรามาลองมายิงเป้าอันไกลๆกันดูนะครับเอาซัก SMG มันไม่ได้หวังผลไกลมากอ่ะเอาอันนี้แล้วกันเนาะ นี่อันนิ่งๆอ่ะดูดิ นะครับดู โอ้ยิงไม่โดน อีอันนี้ยิงไม่โดน <laughs> โอเคเดี๋ยว อึ๊บเห็นปะมันยิงได้นะครับแต่ผมยิงไม่โดนเองนะครับคนเก่งๆก็คงจะยิงได้แหละเนี่ย เห็นไหมยิงได้นะครับแต่ถ้าไม่ใส่เนี่ยมันจะยิงไม่ได้แล้วเรามาดูหลังจากการที่แต่งเสร็จแล้วอันนี้คือแต่งเสร็จแล้วนะเรามาดูข้อดีข้อเสียของมันก็คือ วิ่งเริ่มจากวิ่งเลยกระสุนเยอะขึ้นข้อดีคือกระสุนเยอะขึ้นแล้วก็ระยะ damage เพิ่มขึ้นใช่ไหมนิ่งขึ้นแล้วมาดูข้อเสียของมันว่ามีอะไรบ้างนะครับหลังจากที่ อันนี้ไป เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเล็งยิงเนี่ยเดินช้าลงมากๆนะครับแต่ผมเล่น MP ผมใส่ perk เดินเร็วอยู่แล้วนะครับซึ่งมันก็จะเร็วกว่านี้นะครับ ผมไม่รู้มันใส่ติดตัวมาให้หรือเปล่าแต่ผมใส่อยู่แล้วนะครับเวลาผมเล่น perk เดินเร็วสีแดงนะครับผมจะยิงอยู่แล้วแล้วก็จริงๆเราก็ไม่ต้องวิ่งเร็วไปในขนาดนั้นหรอกนะครับ แต่โยกมันสำคัญกว่านะครับนี่เห็นไหม แล้วก็เรื่องการเปลี่ยนแม็กของปืนนี้ค่อนข้างไวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขึ้น scope เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าช้าช้าลงมานะครับแต่ถามว่ามันจะขนาดนั้นเลยเหรอมันขนาดนั้นเชียวเลยเหรอวัดมันจะแพ้ขนาดนั้นเลยก็ไม่ใช่นะครับเห็นไหมเนี่ยดีขึ้น ประมาณนี้นะครับผมของแต่งสรุปของ MP เลยแล้วกันนะครับก่อนที่แบตกูจะหมด <laughs> แบตเหลือ 13 แล้วโคตรเร็วอ่ะอัดคลิปไปด้วยนะครับผมอย่างแรกเลยครับปากกระบอก mono นะครับอย่างที่2นะครับลำกล้อง MIP อะไรนะ เนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวยาวๆ MIP Extended อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกก็โทษทีแล้วก็เลเซอร์ OWC Laser นะครับแล้วก็เจ้าตัว Magazine A นะครับแล้วก็กิบหลังนะครับตัวนี้นะครับที่มันเป็น เพิ่มความแม่นยำในการเล็งนะครับมันจะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลย นะครับแต่ว่าผมมั่นใจว่าถ้าเป็นนักแข่งแต่งจริงๆอ่ะเขาอาจจะไม่ได้แต่งอย่างนี้เขาอาจจะแต่งให้มันเดินเร็วกว่านี้โยกเร็วกว่านี้แต่ผมเอาที่ผมเล่นง่ายนะครับแบบนี้คือมือใหม่ก็เล่นได้นะครับเนี่ยเห็นปะมันนิ่งแล้วมันไม่ได้เร็วมากแต่นักแข่งอ่ะเขาจะแม่นมากกว่านี้แม่นกว่านี้เยอะนะครับซึ่งเขาก็ต้องเอาความแม่นของเขาอ่ะมาเป็นตัวบรรทัดฐานใช่ไหมคือเขาแม่นมากอยู่แล้วเขาก็เอาของแต่งไปใส่ในส่วนของวิ่งไวเดินไวอะไรก็ได้นะครับที่มันโยกไวขึ้นนะครับมันก็จะดีขึ้นกว่านี้ขึ้น scope ไวอะไรอย่างนี้นะครับเห็นปะ ว่าไวมันไวขึ้น โอเคต่อไปนะครับเราไปดูของส่วน BR นะครับอันนี้คือช่วงของ BR แล้วนะครับ เมื่อกี้คือ MP เนาะ นะครับของแต่ง MP ให้ดูกันหมดแล้วนะครับวิเคราะห์ BR ครับไม่ยาก BR แต่งไม่ยากเลยครับ BR ผมใส่อย่างแรกเลยนะ นี่ครับ เพิ่ม delay อันนี้นะ MIP Laser 5MW นะครับเจ้าตัวนี้นะครับมันจะช่วยในเรื่องของแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงนะครับแล้วก็ delay เมื่อวิ่งยิง delay เมื่อวิ่งยิงคืออะไรหลายๆคนยังงงนะว่า delay เมื่อวิ่งยิงคืออะไรเดี๋ยวผมใส่แม็กก่อนแล้วกันยังไงแม็กก็ต้องใส่ครับ 100% แม็กยังไงก็ต้องใส่โอเคเดี๋ยวหาแม็กก่อน แม็ก magazine นี่นะครับ magazine delay เมื่อวิ่งยิงคืออะไรดูนะครับ นี่คือการวิ่ง delay คือการชักปืนขึ้นอย่างนี้แล้วยิง เนี่ยนี่คือแอนิเมชันการ ยิงเวลาแบบวิ่งครับเห็นปะเนี่ยอันนี้คือ delay เมื่อวิ่งยิงนะครับเนี่ยฟึบเห็นไหมมันจะมี delay การถือปืนขึ้นมาเนี่ย ในเมื่อเราใส่เข้าไปมันจะเร็วขึ้นเดี๋ยวคอยดูนะ เจ้าตัวเลเซอร์นะครับใส่ไปเนี่ย delay เพื่อวิ่งยิง30แล้วมาดูกัน เห็นปะแป๊บเดียวขึ้นมาแล้วฟึบเนี่ยเห็นปะแป๊บเดียวขึ้นมาแล้วมันเหมือนไม่ต่างนะแต่ถ้าเล่นเองจริงๆอ่ะท่านผู้ชมจะรู้นะครับว่า มันต่างนะครับเห็นปะวิ่งมาปุ๊บสมมติเราวิ่งโฉบศัตรูเรายิงได้เลยเห็นปะมันจะเร็วขึ้นนะครับมันเหมือนจะไม่ต่างนะแบบคนดูมันจะดูไม่ค่อยรู้นะแต่ว่าคนเล่นจริงมันเล่นรู้นะครับแล้วก็ใส่ปากกระบอกไปครับโมโนเพิ่มระยะไปหน่อยแล้วก็ แน่นอนครับลำกล้องผมใส่เป็นเพิ่มระยะอยู่แล้วนะครับเพราะ BR ระยะมันไกลนะครับ BR มันระยะมันไกลนะเห็นปะฟึบ เนี่ย เห็นไหม แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าปืนนี้มันไม่ค่อยแม่นยำในเรื่องของการยิงเท่าไหร่นะครับก็ต้องมาดูกันต่อไปสำหรับพานท้ายนะครับ พานท้ายผมจะใส่เป็นเดี๋ยวนะผมขออนุญาตนะครับขอดูก่อน ฮะเอ้ยตัวนี้น่าสนใจแฮะ เอ้ยตัวนี้น่าสนใจโอเคผมรู้แล้วผมจะใส่ตัวนี้ นะครับเอ้ยหรืออันนี้ดีวะ delay เมื่อวิ่งยิงก็10เนี่ยอันนี้ไม่เล็ง ผมใส่ตัวนี้แล้วกันเมื่อไม่เล็งนะครับเพราะว่ามันจะได้แม่นขึ้นนะดู เมื่อไม่เล็งดิเนี่ยเห็นปะไม่เล็งกระสุนจะเกาะมากขึ้นนะครับนี่ขนาดอยู่ไกลๆนะ เนี่ยระยะนี้เขาไม่ยิงนะครับ off scope อ่ะเขาจะยิงประมาณนี้สมมุติว่านี่เป็นคนไอ้กำแพงนี้เป็นคนนะเขาจะยิงประมาณระยะเนี่ย นะครับเห็นปะแค่นี้ก็นิ่งแล้วเห็นไหม นะครับโอเคผมว่าพอแล้ว สำหรับของแต่ง อ้าวเต็มแล้วเหรอ ประมาณนี้ <laughs> เต็มแล้วนะครับของแต่งผมว่าประมาณนี้ เลยจริงๆเพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยมันเอามาใส่ทดแทนกันค่อนข้างยากนะครับ โอเคนี่แหละนี่คือสิ่งที่ผมจะเล่นจริงๆถ้าใครไม่เชื่อนะครับว่าผมแต่งแบบนี้เอ้ยมึงมั่วหรือเปล่ามึง เอามาแต่งเงี้ยเดี๋ยวผมรอปืนเข้าก่อน แล้วคุณก็จำของแต่งอันนี้เอาไว้อ่ะเดี๋ยวผมจะเอามาเล่นให้ดูจริงๆเพราะว่าเวลาผมมาหา ของแต่งมาหาอะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็จะมาเล่นแบบนี้แหละโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นของแต่งแบบ BR นั่นเองนะครับผมอาจจะมีปรับเปลี่ยนในอนาคตผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าณวินาทีเนี้ยคือมันไม่ได้ไปเล่นจริงๆอย่าง MP อ่ะที่ผมบอกของแต่ง MP เพราะว่าเรามีเป้าและนี่คือโหมดของ MP มันก็สามารถที่จะลองได้เลยนะครับแต่อย่างของ BR นะครับอย่างของ BR มันไม่ได้แบบ แม่น 100% ขนาดนั้นเพราะว่าเราไม่ได้ไปยิงจริงๆใน BR ใช่ไหมเราแต่งลง BR ไม่ได้อะแต่นี่ก็คือของที่แบบคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับ BR เนาะก็ปากกระบอกโมโนครับเพิ่มระยะเพราะ BR มันไกลอยู่แล้วนะครับแล้วก็ของแต่งเพิ่มระยะของ BR นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ MIP เหมือนเดิมนะครับเลเซอร์เนี่ยใส่เป็น MIP นะครับเลเซอร์ 5MW นะครับเพิ่ม delay แล้วก็แม่นยำเมื่อไม่เล็งนะครับแล้วก็กิบหน้านะครับผมใส่เป็นแรงดีดแนวตั้งแล้วก็ แม่นยำเมื่อไม่เล็งจริงๆแรงดีดแนวตั้งผมไม่ได้สนใจแต่ผมแค่เพิ่มแม่นยำเมื่อไม่เล็งแต่นะครับใครจะใส่เป็น delay เมื่อวิ่งยิงก็ได้ นะครับใครแบบเล่นแบบสายประชิดจัดๆนะครับใส่ delay เมื่อวิ่งยิงก็ได้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เนี่ยมันจะเร็วขึ้น เนี่ยเห็นปะเนี่ย เห็นปะใส่ปุ๊บออกทันทีเลยเนี่ยนี่แค่แตะนะแตะเดียวนะครับปกติถ้าไม่ใส่เนี่ยมันแตะไม่ออกนะเห็นปะ เห็นปะเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ชัดนะผมจะเอาของแต่งอันนี้ออก เจ้าตัว กิบหน้าเอาตัวนี้ออกนะ กิบหน้าตัวนี้ออกเข้ามาดูกันแค่แตะแค่แตะผมแตะเดียวนะนี่หนึ่งแตะหนึ่งแตะหนึ่งแตะ กระสุนไม่ออกเห็นปะเพราะมันมีแอนิเมชันนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองมาใส่กิบหน้าดู เดี๋ยวลองใส่กิบหน้าดูนะครับ กิบหน้าแต่กิบหน้าต้องบวกกับเจ้าตัวเลเซอร์ด้วยนะถ้าไม่ใส่เลเซอร์มันก็ไม่ได้นะครับ ดู แค่แตะเห็นปะ แค่แตะกระสุนอ๋อเชี่ยนี่กระสุนออกเห็นปะแค่แตะกระสุนออกแล้ว นะครับแค่แตะปุ๊บกระสุนออก เนี่ยเห็นปะไม่เหมือนตัวเมื่อกี้นะครับคืออันนี้มันจะ delay เร็วกว่านะครับเห็นปะแค่แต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 ะเห็นปะว่ามันเร็วกว่าเสี้ยววิก็จำเป็นนะ โอเคนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับของแต่ง MP นะครับ เดี๋ยวผมแต่งผิดปะวะ กิบหน้า ได้อยู่นะครับใครอยากให้มันยิงเร็วๆก็ใส่ตัวนี้ใครอยากแบบว่าแม่นแม่นแม่นนิดนึงก็ใส่ตัวนี้นะครับประมาณนี้นะผมของแต่ง BR แต่ถ้าผมแต่งแบบนี้รวมสรุปกันเลยนะครับของแต่ง BR นะครับโมโนนะครับปากกระบอกโมโนลำกล้อง MIP ตัวนี้นะครับที่มันเป็นหยักๆเนี่ย นะฮะแล้วก็เลเซอร์ MIP Laser นะครับแล้วก็กิบหน้านะครับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับที่มันเป็น ชื่อเนี้ยfor grip อะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ magazine นะครับเพิ่ม10นัด โอเคประมาณนี้นะส่วนของ MP ผมจะสรุปให้อีกทีนึง MP นะ MP นะครับปากกระบอกโมโนนะครับแล้วก็ลำกล้องปืน เดี๋ยวผมสรุปให้ก่อนปากกระบอกโมโนนะครับ MP นะ แล้วก็ลำกล้องปืนนะครับเหมือนกันกับ BR 2ตัวเนี้ยเหมือนกันนะครับใน BR แล้วก็เลเซอร์ไม่เหมือนแล้วอันเนี้ยผมจะใส่ตัวนี้ OWC Laser Tactical นะครับของ MP นะแล้วก็ magazine นะครับแล้วก็กีบหน้าหรือกีบหลังวะกูลืมแล้ว กีบหลังนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับของแต่งของ MP นะ มันก็จะแม่นขึ้นเห็นปะ ของแต่งอ่ะมันแล้วแต่คนชอบนะครับประมาณนี้คลิปกี่นาทีแล้ว23 20 นาที 30 วิ นะครับแล้วก็แบตเหลือ10 <laughs> นะครับเนี่ย ประมาณนี้อันนี้ของ MP เนาะ นะครับ ใครไม่เชื่อครับก็ลองรอดูในอนาคตก็ได้ว่าผมเล่นจริงๆหรือเปล่านะครับผมเล่นจริงๆหรือเปล่าผมไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งหรือไม่ได้บอกว่าของแต่งผมดีที่สุดแต่ ผมกล้าเคลมนะครับว่าของแต่งเนี่ย ผมเอามาจากผมจริงๆผมไม่ได้เอามาจากใครนะครับก็คือของแต่งที่ผมถนัดของผมเองอันไหนที่ผมเอามาจากคนอื่นผมก็จะให้เครดิตว่าเอามาจากพี่โอเอามาจากพี่เค เอามาจากพี่นู้นพี่นี้อะไรอย่างงี้เนอะป่ะแต่อันนี้คือผมแต่งเองนะครับมีคลิปยืนยันว่าผมแต่งเองนะผมก็เล่นเองจริงๆนะครับแต่ก็ต้องรอในอนาคตตอนปืนเข้านะครับแล้วก็แต่งให้ดูว่ามันจะเดือดดาลแค่ไหนสำหรับปืนเจ้าตัว Switchblade X9 นั่นเองนะครับผมแต่ผมมองว่ามันน่าจะคือมันเป็นปืนใหม่อันนี้คือนอกเรื่องนะใครจะปิดคลิปก็ปิดได้เลยนะครับแบตเหลือ9ด้วยนะผมมองว่าปืนเนี้ยไม่ใช่ปืนที่มันน่าว้าวสักเท่าไหร่ผมออกห้องก่อนแล้วกัน ปืนเนี้ยมันเป็นปืนที่ไม่ว้าวสำหรับผมนะปืนที่เข้ามาใหม่ๆแล้วเป็น meta ว้าวๆเลยจนแบบการแข่งต้องแบนอ่ะอันนั้นเลยถึงหน้าว้าวนะครับอย่างเช่นโอเดนใน patch ที่แล้ว โอเดนใน patch ที่แล้วการแข่ง BR ถึงก็ต้องแบนเพราะว่ามันโกงเกินไปนะครับมันโกงเกินไป นะสำหรับเจ้าตัวโอเดนนะครับแบบมันยิงแรงเกินแล้วตอนถามว่าตอนนี้ยังโกงไหมยังโกงอยู่นะครับสำหรับโอเดนยังโกงอยู่นะแต่ว่า มันไม่ว้าวเท่ากับตอนแรกแล้ว แล้วก็สมัยก่อนก็คงเป็นพวก เจ้าตัวใครเล่นทันซีซั่นแรกๆอ่ะซีซั่น2มั้งมาประมาณซีซั่น2นะฟาโลตอนเข้ามาแรกๆนะครับกับ skin สีแดงของเขาแต่ผมไม่น่ามีมั้ง skin แดงนะครับ จะหาก่อนเนี่ย skin เนี้ยแม่งมาพร้อมกันเลยกับตอนปืนมา skin เนี้ยแล้วแม่งแรงแบบแรงเกินไปจนร้องกันทั่วประเทศอ่ะนะวินาทีนั้นอ่ะนะครับใครที่ทันก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับสำหรับ ตัวปืนที่มาว้าวแต่สำหรับตัว เจ้าตัว Switchblade X9 เนี่ยผมมองว่ายังไม่ว้าวนะหรือต้องดูอีกทีอ่ะผมไม่รู้ว่า gameplay จริงมันเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงตอนเล่นแล้วให้ชินมือตอนเล่นให้เข้ากับเราเองอ่ะมันจะเป็นยังไงต้องรอดูอนาคตแต่ว่าตอนนี้คือยิงเป้าเล่นยิงดู damage ผมยังเฉยๆนะผมยังเฉยๆนะครับด้วยการที่ลูกกระสุนของเขาค่อนข้างน้อยด้วยแล้วนะครับก็ยังเฉยๆอยู่นะครับต้องรอดูในอนาคตเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับ F.DROF ด้วยนะครับผมอยากให้ผมทำปืนอะไรเล่นอะไรหรือรีวิวอะไรก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับคลิปในวันนี้นะบอกได้เลยว่ายาวมาก23นาทีนะแบตเหลือ8จาก20อ่ะนะ <laughs> ต้นคลิปทุกคนได้เห็นนะแบต20แต่ผมเป็นห่วงแบตมากเลยเนี่ยจะหมดอยู่แล้วนะครับคือแบตค่อนข้างลดไวเลยนะโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับ F.DROF ด้วยนะครับชอบคลิปมีดีๆมีประโยชน์หรือว่าชอบคลิปฮาๆก็ฝากกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมรักทุกคนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ